นี้มีหนังสือซอมบี้ จะมาถ่ายคลิปอ่านกันแล้วนะจ๊ะ นี่คือ มหัศจรรย์ร่างกายของเรากับโภชนาการน่ารู้นี่ละจ้า เราจะเริ่มอ่านกันแล้วนะจ๊ะ นี่จ้า เจ้าหน้าใดหน้าหนึ่ง เอาตอนนั้น ทำไมจมูกดมกลิ่นได้ ครูครับด้านหน้ามีซอมบี้ตัวใหญ่ พวกเราจะโจมตีเลยไหม ยังจะต้องถามอีกเหรอ แน่นอนว่าต้องโจมตี โจมตี ไม่โจมตี การจัดการกับซอมบี้พวกเราต้องใช้สติปัญญา เราต้องหาซอมบี้ที่อยู่ตัวเดียวแล้วค่อยลงมือ แล้วเราจะหาซอมบี้ได้อยู่ตัวเดียวได้ที่ไหนล่ะ ยกให้เป็นหน้าที่ของฉันเพราะจมูกฉันได้รับกลิ่นได้ดีมาก สามารถดมกลิ่นตามหาซอมบี้ที่อยู่ตัวเดียวได้ ทำไมจมูกถึงดมกลิ่นได้ เพราะว่าในจมูกมีเซลล์รับกลิ่นจำนวนมาก สามารถส่งกลิ่นดมไปสู่สมอง พวกเราจึงสามารถดมกลิ่นได้ รายงานคุณครูฉันได้กลิ่นบุคคลโดดเดี่ยวอยู่ในพงหญ้า พวกเราลุย ยา ฉันได้กลิ่นรถยนต์ เกร็ดความรู้ จมูกเป็นอวัยวะที่คนใช้สำหรับหายใจและเป็นอวัยวะรับกลิ่นด้วย ในจมูกมีเซลล์รับกลิ่นจำนวนมาก เมื่อจมูกได้รับการกระตุ้นสัมผัส เกิดสัญญาณการดมเกิดสัญญาณประสาทส่งผ่านไปยังสมอง สมองก็จะจัดการรวบรวมสัญญาณและรายงานออกมาเป็นกลิ่นที่พวกเราดมเข้าไป ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย แล้วกลับมาพบกันใหม่เด้อ